เมื่อก่อนไม่มีสภา นะครับไม่มีวิทยาศาสตร์ ศาสนาเป็นสิ่งที่ ป้อนข้อมูลเรื่องนี้ให้แก่มนุษย์เพื่อนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นมนุษย์บนโลกนี้ทุกคนนะครับจึงมี ความเชื่อทางศาสนา เป็นศาสนิกหนึ่งหรือไม่ก็ศาสนิกใดเห็นไหมครับ คุณเป็นพุทธใช่ไหมโอเค ตอบผมหน่อยว่าพุทธะแปลว่าอะไร
ครับ จริง ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
ไม่เป็นไรเป็นมุสลิมใช่ไหมอิสลามแปลว่าอะไร ฮะ แปลว่าอะไร ไม่เป็นไรตอบไม่ได้ไม่เป็นไร พุทธใช่ไหมพุทธะแปลว่าอะไร พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ายังไม่ถูก เป็นพุทธะครับ พุทธะแปลว่า พุทธะเป็นพุทธะฮะ
ครับผม
พุทธะแปลว่าอะไร
เป็นพระนามของพระพุทธเจ้าครับ
โอเค ยังไม่ถูกใครเป็นมุสลิมอิสลามแปลว่าอะไร
สันติ
โอเคยังพอรู้บ้างเป็นเรื่องปกตินะครับที่ศาสนิกทั่วๆไปจะไม่รู้จักความหมายของชื่อศาสนาที่ตัวเองนับถืออยู่เป็นเรื่องปกติ เพราะเราเป็นศาสนิกตามคุณพ่อคุณแม่ นะครับเป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปใส่ในทะเบียนสำมะโนครัวว่าเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็น มุสลิม เพราะนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่ชาวพุทธมักจะตอบไม่ได้ว่า พุทธะคืออะไร เห็นไหมความจริงพุทธะเนี่ยแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นะครับถ้าเป็นอิสลามนะครับก็ต้องรู้ว่าอิสลามเนี่ยหมายถึงอะไรคริสต์หมายถึงอะไรถ้าเป็นคริสตศาสนิกชนทั้งนี้เนื่องจากว่า ชื่อของศาสนาเป็นตัวบอกถึงแก่นธรรมของศาสนา ถ้าหากว่าเราไม่รู้จักความหมายของชื่อศาสนาที่เรานับถืออยู่เนี่ยก็แสดงว่าเราไม่สามารถจะเข้าถึงแก่นธรรม เมื่อเราไม่สามารถจะเข้าถึงแก่นธรรมหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงเนี่ยนะครับก็จะทำให้เรา ไม่เข้าใจแล้วก็เราจะหลงผิดเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้เราเห็นว่าชาวพุทธบอกว่าตัวเองนับถือพุทธแต่ว่าเอาธรรมเนียมพราหมณ์ธรรมเนียม การนับถือผีสางเทวดาเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวัน คนมุสลิมก็มีบางส่วนนะครับชาวคริสต์เองก็ได้รับอิทธิพลอย่างนี้เช่นกันจากการที่ไม่รู้จักคำสอนของ ศาสนาคริสต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยเรามาเรียนเรื่องของอิสลามนะครับเราก็เรียนรู้ความหมายกันก่อนนะครับ คำว่าอิสลามเนี่ยเป็นภาษาอาหรับนะ มีความหมายอยู่สองความหมายความหมายแรกนะครับแปลว่าความ สันติซึ่งตรงกับภาษาอังกฤษว่า peace โดยตรงเลย อันนี้คือความหมายโดยทางภาษา นะครับเป็นความหมายทางภาษาแต่ว่ายังมีอีกความหมายหนึ่งนะครับอิสลามเนี่ยหมายถึงการ นอบน้อม ยอมตนต่อ พระเจ้านี่คือความหมายทางภาษาอีกความหมายหนึ่ง นะครับเมื่อเอาสองความหมายเนี่ยมารวมกันนะครับเราก็จะได้ความหมายทางวิชาการว่า อิสลามหมายถึงความสันติหรือความสงบที่เกิดจากการนอบน้อมยอมตนต่อพระเจ้า อันนี้เป็นความหมายทางวิชาการซึ่งเกิดจากการเอาความหมายทางภาษา ของความหมายมารวมเป็นคำจำกัดความเดียวกัน อันนี้เราก็รู้กันแล้วนะคราวนี้ไปอธิบาย ให้คนอื่นเข้าใจได้เลย นะครับคนที่มาเรียนคนเดียวบังไม่มาหรือว่ามาแฟนไม่มาเนี่ยนะครับก็ ไปอธิบายถ่ายทอดกันเพราะคนมุสลิมไม่ได้รู้เรื่องนี้หมดทุกคนดังที่ผมบอก นะครับใครมาเรียนด้วยกันทั้งคู่ก็จะเข้าใจตรงกันนะครับทีนี้ อธิบายคำจำกัดความคำว่าอิสลามไปแล้วหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจผมก็อยากจะให้เราได้เห็นภาพ แต่ว่าบังเอิญวันนี้เนี่ยภาพมันใหญ่ มันเอาเข้ามาในห้องนี้ไม่ได้ แล้วก็กลางวันก็มองไม่เห็นด้วยมันต้องมองกลางคืนถึงจะเห็น นะครับเห็นได้ชัดนั่นก็คือภาพของดวงดาวนับแสนล้านดวงในท้องฟ้าเมื่อเรามองหน้าขึ้นแงนหน้าขึ้นไปมองตอนเวลากลางคืน ดาวนับแสนล้านดวงรวมทั้งโลกเราด้วยนะครับ อยู่ร่วมกันอย่างสงบไม่สับสนโอลหม่านบ้าบอคอแตกเหมือนสังคมมนุษย์เรา ทำไมดาวนับแสนล้านดวงนะครับจึงอยู่ร่วมกันในจักรวาลอย่างมีความสงบ คำตอบง่ายนิดเดียวถ้าใครเรียนวิทยาศาสตร์เป็นพื้นฐานมาบ้างเล็กน้อยนะครับการที่ดาวนับแสนล้านดวงอยู่ร่วมกันอย่างสงบก็เนื่องจากว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยปฏิบัติตามกฎระเบียบที่พระผู้สร้างมันกำหนดไว้โดยไม่ฝ่าฝืน มันจึงอยู่ร่วมกันอย่างสงบ ความสงบที่เกิดขึ้นจากการที่ดาวนับแสนล้านดวงยอมจำนนต่อกฎระเบียบของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเราเรียกว่าอิสลาม สิ่งใดก็แล้วแต่ที่ยอมจำนนต่อกฎระเบียบของพระผู้เป็นเจ้าเราเรียกว่ามุสลิม นะครับนั้นมุสลิมก็คือ สิ่ง หรือผู้ที่ ยอมจำนน ต่อ กฎระเบียบ ของพระเจ้า ดังนั้นอิสลามเป็นศาสนา คนที่นับถือศาสนาอิสลามเราเรียกว่า มุสลิม ถ้าหากว่าดาวดวงหนึ่งดวงใดเกิดฝ่าฝืนหรือไม่เชื่อฟังไม่นอบน้อมยอมตนต่อกฎระเบียบที่พระพุทธเจ้าได้กำหนดไว้อะไรจะเกิดขึ้นเราลองนึกภาพดูนะครับว่า ถ้าหากโลกใบนี้เนี่ยซึ่งพระพุทธเจ้าได้สร้างมาแล้วก็กำหนดเอาไว้ว่าโลกใบนี้จะต้องหมุนรอบตัวเอง24ชั่วโมง จะต้องอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์93ล้านไมล์ ไม่เพียงเท่านั้นโลกนอกจากจะหมุนรอบตัวเองแล้วเนี่ยยังจะต้องหมุนรอบดวงอาทิตย์อีก365เป็น1ส่วน4วัน นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้ากำหนดเอาไว้ให้กับโลก ถ้าหากว่าโลกเกิดฝ่าฝืนคำสั่งของพระเจ้าขึ้นมาวันหนึ่งบอกว่าฉันหมุนมานานนับเป็นพันล้านปีแล้วเวียนหัว ขอหยุดหมุนสัก3 นาที อะไรจะเกิดขึ้น คนที่เรียนวิทยาศาสตร์เราเข้าใจว่าพลันที่โลกหยุดหมุน แรงดึงดูด หมดทันทีเพราะแรงดึงดูดหรือแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่โลกหมุนรอบตัวเอง เมื่อโลกหยุดหมุนแรงดึงดูดไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้เนี่ยครับก็จะลอยเท้งเต้งปลิวว่อนกระจัดกระจายกันไปหมดชีวิตที่เป็นปกติสุขบนโลกใบนี้ก็เป็นไปไม่ได้ แต่ทุกวันนี้โลกยังไม่เคยฝ่าฝืนคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าแม้แต่นาทีเดียวดังนั้นเนี่ยนะครับชีวิตมนุษย์บนโลกใบนี้จึงอยู่ร่วมกันบนโลกได้อย่าง สงบ ไม่มีความสับสนอลหม่านและโลกบอกว่า ขอเข้าใกล้ดวงอาทิตย์อีกสัก5 ไมล์ ใกล้กว่านี้นะครับ มนุษย์ก็ทนไม่ไหว ร้อนตับแตก แต่เนื่องจากว่า โลกยังเชื่อฟังคำสั่งคำบัญชาของพระเจ้าอยู่ ชีวิตของมนุษย์ชีวิตของสัตว์บนโลกใบนี้จึงเป็นไปได้ นะครับ เรื่องของจักรวาลอาจจะไกลเกินไป เอาใกล้ๆตัวเอาในตัวเราเลยนะครับในร่างกายของมนุษย์เราเช่นกันทั้งคนและสัตว์ นะครับถ้ามีชีวิตเนี่ยก็จะมีอวัยวะภายใน รับใช้การดำรงชีพที่เป็นปกติสุขของมนุษย์ หัวใจ นะครับยกตัวอย่างก้อนเท่ากำปั้น อยู่ในราวอกซ้าย เหมือนกันหมด นะครับ หัวใจถูกวางไว้ในราวอกซ้ายแล้วยังถูกกำหนดหน้าที่ว่าจะต้องเต้นประมาณ73ครั้งต่อ1นาทีโดยเฉลี่ย เพื่อที่จะสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย กระเพาะมีหน้าที่ย่อยอาหาร ปอดมีหน้าที่ฟอกโลหิต ลำไส้ใหญ่มีหน้าที่ลำเลียงของเสียออกจากร่างกาย นะครับ อวัยวะในร่างกายของมนุษย์และสัตว์เป็นอย่างนี้ทั้งหมดถูกสร้างขึ้นมาแล้วถูกกำหนดหน้าที่ ตราบใดที่อวัยวะในร่างกายของเรายังปฏิบัติตามกฎระเบียบตามหน้าที่ที่พระเจ้าได้กำหนดไว้ตราบนั้นร่างกายของเราก็ยังเป็นปกติสุข ความปกติสุขที่เกิดขึ้นจากการยอมจำนนต่อกฎระเบียบของพระเจ้าเนี่ยเราเรียกว่าอิสลาม สิ่งใดก็แล้วแต่ที่ยอมจำนนต่อกฎระเบียบของพระผู้เป็นเจ้าเราเรียกว่ามุสลิมเพราะฉะนั้นโดยทางร่างกายมนุษย์และสัตว์ทั้งหมดนะครับเป็นมุสลิมไปหมดเรียบร้อยแล้วเพราะอวัยวะในร่างกายเนี่ยยอมจำนนต่อคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้ามันไม่ยอมจำนนต่อคำสั่งของเรา เราจะบอกว่าวันนี้คึก เอาหัวใจเต้นจังหวะเรเก้200 ครั้ง เราก็ทำไม่ได้ นะครับ เราจะบอกว่าวันนี้ทานอาหารมาของดีๆนะครับสมมติ